สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในหัวข้อของแร่ค่ะ หรือ mineral นะคะ แร่หมายถึงอะไรนะคะ แร่หมายถึงธาตุหรือสารประกอบอนินทรีย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนใหญ่จะพบอยู่ในรูปของสารประกอบอนินทรีย์นะคะ แล้วก็จะมีแร่บางชนิดนะคะที่พบ ในรูปของธาตุแท้ๆนะคะ โดยแร่แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีสมบัติที่เฉพาะตัวแตกต่างกันออกไปค่ะ ทีนี้เรามาดูสมบัติแรกนะคะ นั่นคือความแข็งค่ะ ความแข็งนะคะเป็นสมบัติในการต้านทานการขูดถูหรือการกัดกร่อนของแร่ค่ะ แร่แต่ละชนิดนะคะ จะมีความแข็งที่ไม่เท่ากันค่ะ จะทนทานต่อการขูดถูก็ต่างกันนะคะ การเปรียบเทียบความแข็งของแร่นะคะ เราทำได้ง่ายๆเลยโดยการทดสอบแร่ที่รู้ค่าความแข็งนะคะ แร่ที่แข็งกว่านะคะ ก็จะทำให้เกิดรอยขูดบนผิวแร่ที่อ่อนกว่าเสมอค่ะ โดยเรานะคะจะเปรียบเทียบตาม สเกลความแข็งของโมกันนะคะ ซึ่งเป็นค่าเปรียบเทียบหรือเป็นมาตราส่วนเปรียบเทียบความแข็งที่นิยมใช้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะ อันนี้จะเป็นสมบัติของแร่นะคะที่ อยู่ในรูปของความแข็งนะคะ เราจะใช้สเกลความแข็งของโมนะคะ เข้ามาเป็นตัวเปรียบเทียบนะคะ เริ่มระดับความแข็งนะคะ คุณครูจะมีตั้งแต่อ่อนไปจนถึงแข็งนะคะ ก็คือมีตั้งแต่1ถึง10นะคะ 1 นี่คืออ่อนสุดเนาะ แล้วก็ไล่ตามมานะคะ เป็น2นะคะ 3 4 5 จนถึงระดับที่ 10 นี่ก็คือมีความแข็งมากที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแร่บ้างนะคะ แร่ที่มีความอ่อนมากๆเลยก็คือความแข็งน้อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือทันนะคะ เทาเนี่ยถ้าครูใช้นะคะ ปลายเล็บขูดนะคะ เขาก็สามารถที่จะขูดเข้าไปที่เนื้อของ ทันได้นะคะ ก็คือเขาค่อนข้างที่จะมีความแข็งน้อยมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรียงมาก็คือเป็นยิปซัมค่ะ อันนี้นะคะเราก็ใช้เล็บขูดเข้าเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแคลไซต์ค่ะ แคลไซต์เนี่ยเหรียญบาทนะคะจะขูดเป็นรอยนะคะ4นะคะเป็นฟลูออไรต์นะคะ ฟลูออไรต์เนี่ยถ้าเราใช้มีดหรือตะไบเนี่ยจะขูดเป็นรอยนะคะ แล้วก็5เนี่ยเราเรียกว่าอะพาไทต์ค่ะ ใช้กระจกขีดเป็นรอยบนผิวแร่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นออโทเคลสค่ะ ก็จะเป็นแร่ที่เป็น แร่ขีดนะคะเป็นรอยบนผิวกระจกค่ะ ต่อไปนะคะ 7 คือควอตซ์ค่ะ ควอตซ์เนี่ยจะเป็นแร่ที่ขีดรอยนะคะ ก็คือแร่ขีดเป็นรอยบนผิวกระจกได้ง่ายเนาะ 9 คือโพแทสนะคะ 10 คือคอรันดัมนะคะ แล้วก็ 10 คือเพชรค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูที่ความวาวค่ะเด็กๆค่ะ ความวาวนั้นนะคะเป็นสมบัติของแร่ที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าค่ะ ซึ่งจะเกิดจากการสะท้อนแสงนะคะของแร่เปรียบเทียบกับลักษณะของวัตถุที่ ทำให้เราสามารถมองเห็นความวาวได้นะคะ คุณครูจะแบ่งความวาวออกเป็น3ลักษณะละกัน3แบบเนาะ อันแรกนะคะ ครูเรียกว่าเป็นความวาวแบบโลหะค่ะ อันนี้นะคะจะมีผิวค่อนข้างที่จะคล้ายกับกระจกสะท้อนนะคะ มักจะเป็นแร่ที่ประกอบไปด้วยกำมะถันนะคะ แล้วก็จะมีสีค่อนข้างที่จะเป็นสีเข้มนะคะ เช่นแร่กาลีนานะคะ อย่างในตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูนะคะ แล้วก็แร่ไพไลท์นะคะ แร่ไพไลท์เนี่ยเขามีฉายาด้วยนะคะว่าเป็นแร่ ทองคนโง่นะคะ เพราะว่าลักษณะเขาเนี่ยมันจะวาวคล้ายๆกับสีของทองนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะก็อันนี้นะคะจะเป็นข่าวเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีอดีตวิศวกรเหมืองแร่เนาะที่มา พบนะคะทองคำคนโง่นั่นเองเนาะ ก็เนื้อข่าวนะเด็กๆสามารถตามได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้เอามาให้ดูนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นความวาวประเภทถัดไปค่ะ คุณครูเรียกว่าความวาวแบบอโลหะค่ะ มักจะเป็นแร่ที่มีสีค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ แล้วก็ผิวของแร่เนี่ยจะมีความวาวแตกต่างกันค่ะ เช่นแร่ของคอชเนี่ยเด็กๆจะสังเกตเห็นในภาพใช่ไหมคะ คุณครูแพ้ แร่คอชเอามาให้ดูนะคะ แร่ของคอชเนี่ยจะมีความวาวแบบแก้วค่ะ ค่อนข้างที่จะใสเห็นไหม แล้วก็ถ้าเป็นของเทาทันนะคะ ก็จะมีความวาวแบบมุกค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นความวาวนะคะ แบบกึ่งโลหะนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะความวาวของแบบโลหะเนี่ยจะมีความวาวน้อยกว่าโลหะค่ะ และส่วนใหญ่นะคะจะพบในแร่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นแร่ที่มันค่อนข้างที่จะทึบแสงเนาะ แล้วก็จะมีดัชนีหักเหสูงนะคะ เช่นแร่อะไรบ้าง แร่ดีบุกค่ะ แร่คิวไพนะคะ อันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูเนาะถัดไปนะคะ มาดูสมบัติถัดไปนะคะ ก็คือสีของแร่ค่ะ สีของแร่เนี่ยนะคะ จะเป็นสีที่ปรากฏออกมาจากแสงสะท้อน ซึ่งเป็นสมบัติเด่นเฉพาะตัวของแร่นะคะ อันนี้คุณครูมาให้ดูเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ถ้าใครสนใจติดตามนะคะ สามารถ search หาข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ได้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมีทั่วไปเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นสมบัติอีกหนึ่งข้อนั่นคือสมบัติของผงสีละเอียดนะคะ ก็จะเป็นสีของแร่ที่ได้จากการบดแร่เป็นผง ซึ่งแร่ก็จะมีสีที่มันมีลักษณะที่มันจะเหมือนเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอาจจะให้สีผงที่มันแตกต่างกันก็ได้นะคะ อันนี้ครูเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เอามาไม่กี่อันนะคะ เช่นแร่ฮีมาไทต์นะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลแดงนะคะ แร่ทันนะคะ แร่ฟลูออไรต์นะคะ มี ไพโรลูไซต์นะคะ แล้วก็มีซัลเฟอร์นะคะ เอามาให้ดูหลากหลายอันเลย ยกตัวอย่างเช่นดีบุกนะคะ ดีบุกเนี่ยสีของก้อนแร่ของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่ออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล สีดำๆใช่ไหมคะ แต่เวลาเขาให้ผงสีละเอียดของแร่มาเนี่ยนะคะ เขาจะให้เป็นผงสีขาวค่ะ เหล็กนะคะ เหล็กเนี่ยถ้าทั่วไปเนี่ยแร่เหล็กเนี่ยมันจะมีสีแดงอิฐหรือสีแดงเข้มเนาะ แต่สีผงเขาเนี่ยจะออกเป็นสีเลือดหมูหรือสีน้ำตาลแดงนะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเนาะอ่ะถัดไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของแร่กันบ้างนะคะ แร่ที่พบบนเปลือกโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนเปลือกโลกทั้งพื้นทวีปหรือพื้นมหาสมุทรนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเราจะพบแทรกกระจายอยู่ในหินต่างๆ ใช่ไหมคะ เราเรียกแร่ที่พบกระจายอยู่ในหินต่างๆเนี่ยว่าแร่ประกอบหินค่ะเด็กๆค่ะ เช่นอะไรบ้าง เช่นแร่ควอตซ์ค่ะ แร่เฟลสปาร์ค่ะ แร่ไมกาเคยได้ยินไหม ซึ่งแร่เหล่านี้นะคะ เราจะไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้นะคะ เพราะว่า มันจะค่อนข้างที่จะแทรกกระจายอยู่ในหินนะคะ แล้วก็ยากที่จะสกัดเอามาใช้งานนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ในการจำแนกชนิดของหินนะคะทีนี้เรามารู้จักชนิดของแร่บ้างนะคะ คุณครูแบ่งแร่นะคะออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือแร่โลหะกับแร่อโลหะค่ะทีนี้เรามาดูแร่กลุ่มแรกนะคะ ครูเรียกว่าแร่โลหะค่ะ แร่โลหะนี้นะคะ เด็กๆจะเกิดจากการนำโลหะนะคะทำปฏิกิริยากับธาตุอโลหะ เช่นออกซิเจนนะคะกำมะถันหรือ คลอรีนนะคะ ดังนั้นนะคะก่อนที่เราจะนำแร่โลหะเหล่านี้มาใช้ประโยชน์นะคะ เราจะต้องทำการแยกโลหะบริสุทธิ์ออกมาก่อนค่ะ วิธีการ แยกแร่บริสุทธิ์นะคะขอโทษทีแยกโลหะบริสุทธิ์ออกมาใช้นะคะ เราเรียกเขาว่าการถลุงแร่ค่ะ ส่วนแร่ที่เราไม่ได้ทำการถลุงนะคะ เราจะเรียกว่าสินแร่ค่ะ โดยกระบวนการการถลุงแร่นะคะ จะเป็นการแยกเอาโลหะออกจากสินแร่นั่นเองนะคะ โดยผ่านปฏิกิริยาเคมีแล้วก็ความร้อนสูงค่ะ ทีนี้เราจะมาดูบ้างว่าอะไรบ้างที่อยู่ในกลุ่มของแร่โลหะนะคะ อันแรกนะคะที่คุณครูเอามานะก็จะเป็นแร่ดีบุกค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะพบทางภาคใต้เนาะของประเทศไทยนะคะ ในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ตนะคะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะคะ ใช้ในอุตสาหกรรมของการชุบแผ่นเหล็กค่ะด้วยดีบุกนะคะ เพื่อเป็น เอามาทำเป็นภาชนะบรรจุอาหารต่างๆนะคะ ใช้เคลือบโลหะอื่นๆนะคะ รวมไปถึงทำโลหะผสมนะคะ เป็นโลหะบัดกรีนะคะ ใช้เป็นส่วนผสมของสีทาบ้านก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นแร่ดีบุกเนาะ ถัดไปค่ะเป็นแร่เหล็กค่ะ แร่เหล็กนะคะ เราจะพบมากที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เลย ลพบุรี กาญจนบุรีนะคะ ใช้ในอุตสาหกรรมเหล็กเกือบทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในการ อุตสาหกรรมเหล็กกล้านะคะ ในการแปรรูปเหล็กต่างๆนะคะ รวมทั้งใช้ในวัสดุก่อสร้างเนาะ เครื่องจักรกลนะคะ แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากแร่เหล็กนะคะ ถัดไปค่ะเป็นแร่มังกานิสค่ะ แร่มังกานิสนะคะ จะพบที่จังหวัดเลยนะคะ ลำพูน อุทัยธานี ชลบุรี กาญจนบุรี และปัตตานีเป็นส่วนใหญ่นะคะ ใช้เป็นโลหะผสมค่ะ ทำเหล็กกล้านะคะ ใช้ในอุตสาหกรรมเคมีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำถ่านไฟฉายนะคะ ทำสีย้อมผ้าหรือว่าทำปุ๋ยเคลือบแก้วถ้วยชามอย่างเงี้ยนะคะ ถัดไปนะคะ เป็นแร่ทังสเตนค่ะ แร่ทังสเตนนะคะ แล้วก็จะพบมากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ กาญจนบุรีนะคะ ส่วนใหญ่จะพบอยู่ร่วมกับดีบุกนะคะ เมื่อนำมาผสมกับเหล็กกล้าเนี่ย จะมีความเหนียวที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็แร่ทังสเตนเนี่ย ถ้าเป็นแร่ทังสเตนบริสุทธิ์เนี่ย เราจะใช้ทำไส้หลอดไฟฟ้านะคะ ไส้หลอดไฟเนาะ แล้วก็ สารเคมีที่เตรียมจากแร่วูดเฟมเนี่ยจะใช้ทำสีย้อมผ้าได้นะคะ แล้วก็หมึกพิมพ์หรือเครื่องเอ็กซเรย์ได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นแร่สังกะสีค่ะ อันนี้นะคะหลายๆคนรู้จักดีเลยเนาะ ก็จะพบที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เลยตากนะคะ มักจะพบร่วมกับพวกแร่ตะกั่วนะคะ เราจะใช้มันในการเคลือบแผ่นเหล็กนะคะ ให้เป็นเหล็กวิลาศค่ะเด็กๆค่ะ แล้วเราก็นำมาทำเป็นสังกะสีมุงหลังคาใช่ไหมคะ ทำเป็นโลหะผสมค่ะ เช่นทองเหลืองนะคะ ก็สารประกอบของสังกะสีที่ใช้ทำสีย้อมผ้าได้ แล้วก็นำมาทำน้ำยารักษาเนื้อไม้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เราเรียกว่าพลวงค่ะ พลวงนี้นะคะจะพบที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ลำพูน ลำปาง แพร่ ระยอง จันทบุรี สุราษฎร์ธานีค่ะ เราจะใช้ทำเป็นโลหะผสมค่ะ เช่น ถ้าผสมกับตะกั่วนะคะ เราก็ใช้ทำแผ่นแบตเตอรี่ได้นะคะ หรือถ้าผสมกับตะกั่วแล้วก็ดีบุกนะคะ เราก็สามารถทำตัวพิมพ์ที่เป็นตัวหนังสือได้นะคะต่อไปนะคะเป็นแร่แทนทาลัมนะคะ ก็จะพบที่จังหวัดพังงานะคะ ภูเก็ตนะคะ ระนองค่ะ กาญจนบุรี ราชบุรีนะคะ อุทัยธานีนะคะ เราจะใช้ในการสร้างเครื่องยนต์ไอพ่นแล้วก็จรวดค่ะ หรือเอามาทำเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ใช้เป็น เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้เอามาใช้แบบเพียวๆนะคะ เราอาจจะต้องผสมนะคะ ผสมวัสดุต่างๆเข้าด้วยกันหลายๆอย่างนะคะ และแร่สุดท้ายค่ะของแร่โลหะที่นำมาฝากกันนะคะ นั่นคือแร่ทองคำค่ะ เราจะพบมากนะคะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ปราจีนบุรีนะคะ นราธิวาสนะคะ ซึ่งแร่ทองคำนี้นะคะ เราสามารถใช้เป็นสินทรัพย์สำรองแทนเงินตราได้นะคะ ใช้ ทำเหรียญนะคะ หรือทำเครื่องประดับนะคะ โดยทองคำบริสุทธิ์เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 24 กะรัตหรือ 24K นั่นเองค่ะ ก็ ทองทั่วไปที่เราใช้ใส่อยู่ในข้อในเครื่องประดับต่างๆ ก็มีส่วนผสมอยู่นะคะ เขาไม่ใช่ทองคำ 100% เนาะถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแร่ประเภทที่2ค่ะ แร่ประเภทที่2นี้นะคะ คุณครูเรียกว่า แร่อโลหะค่ะ แร่อโลหะนี้นะคะ เป็นมีสารอโลหะเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนใหญ่เนาะ ฉะนั้นเราสามารถนำแร่เนี้ยมาใช้ได้โดยตรงนะคะ ไม่จำเป็นต้องผ่านการแยกหรือทำให้บริสุทธิ์ก่อน แต่อาจจะต้องมีการแปรรูปเพื่อมาใช้งานค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอันแรกนะคะ เป็นแร่แรกเลยก็คือเป็นแร่ของฟลูออไรต์ค่ะ แร่ของฟลูออไรต์นะคะ ก็จะพบที่จังหวัดลำพูน ราชบุรีนะคะ เพชรบุรี กาญจนบุรี เชียงใหม่ ลำปาง แม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ ใช้ในอุตสาหกรรมของการถลุงเหล็กค่ะ ในการทำกรดฟลูออริกนะคะ ในอุตสาหกรรมอลูมิเนียมนะคะ หรือเราจะเอามาใช้เป็นส่วนผสมของยาสีฟันป้องกันฟันผุได้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแร่ยิปซัมค่ะ แร่ยิปซัมนะคะ เราจะพบมากที่จังหวัดเลยค่ะ พิจิตรค่ะ นครสวรรค์ สุราษฎร์ธานีนะคะ เราจะใช้ ในการแปรรูปนำมาทำเป็นปูนปลาสเตอร์นะคะ หรือปูนซีเมนต์หรือเป็นแผ่นยิปซัมนะคะ เป็นชอล์กเป็นกระดาษ เป็นปุ๋ย เป็น กระเบื้องนะคะ ก็มาทำได้หลากหลายอย่างนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นแร่ดินขาวนั่นเองค่ะ แร่ดินขาวนี้นะคะ เราพบที่จังหวัดลำปางค่ะเด็กๆคะ อุตรดิตถ์นะคะ ปราจีนบุรีนะคะ ระนองนะคะ ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาทุกชนิดเลยค่ะ และก็ใช้เป็นส่วนผสมในอุตสาหกรรมของกระดาษนะคะ ยางนะคะ รวมไปถึงสีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นแร่เกลือหินค่ะเด็กๆคะ แร่เกลือหินนี้นะคะ เราจะพบที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตเคมีภัณฑ์ ใช้ในอุตสาหกรรมแร่นะคะ การทำสบู่ การทำปุ๋ย แล้วก็ใช้ฟอกหนังค่ะ และรองสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะ เราเรียกว่าแร่ใยหินค่ะ แร่ใยหินนี้นะคะ เราจะพบที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เราจะใช้ทำผ้าทนไฟนะคะ ทำผ้าเบรกนะคะ หรือเราจะใช้ทำเป็นวัสดุในการกันความร้อนนะคะ หรือกระเบื้องที่มุงหลังคาค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ ก็จะเป็นแร่อโลหะนะคะ ที่เราเรียกเขาว่าคือแร่รัตนชาตินั่นเองนะคะ เด็กๆคะแร่รัตนชาติมีอะไรบ้างนะคะ มีเพชรค่ะ มีหยก เพทาย มรกต ไพฑูรย์ บุษราคัม ไพลิน มุกโกเมน แล้วก็ทับทิมค่ะ กลุ่มแร่รัตนชาตินี้นะคะ เด็กๆคะถ้าเรานำมาเจียระไนนะคะ มันจะมีความสวยงามอย่างมากเลยนะคะ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ก็คือเราสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องประดับได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นโกเมนค่ะ เด็กๆคะ ดูภาพโกเมนด้านล่างนะคะ ก็จะพบมากนะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ตราดค่ะ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง เชียงรายนะคะ เราก็เอามาเจียระไนใหม่นะคะ ก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับแร่ของเรานะคะ แล้วก็ส่งออกก็ได้เนาะ สร้างรายได้ให้มากมายนะคะ หรือเพชรค่ะ อันแรกเลย อันที่มีความแข็งมากที่สุดนะคะ เราจะพบน้อยมากนะคะ โดยพบปนอยู่ในลานแร่ดีบุกนะคะ ในทะเลอันดามัน แล้วก็จะพบบริเวณจังหวัดของพังงากับภูเก็ตนะคะ เป็นธาตุที่มีคาร์บอนบริสุทธิ์ที่มีความแข็งมากที่สุด แล้วก็มีราคาสูงมากก็คือแพงมากนั่นเองค่ะ ข้อถัดไปนะคะก็จะเป็นพวกของ พลอยนะคะ ก็จะมีพลอยสีต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพลอยแดงที่เราเรียกว่าทับทิมนะคะ หรือพลอยสีน้ำเงินที่เราเรียกว่าไพลิน หรือพลอยสีเขียวที่เราเรียกว่ามรกตนะคะ หรือพลอยสีเหลืองที่เราเรียกว่าบุษราคัม พวกนี้นะคะเราจะพบได้ที่แถบจังหวัดจันทบุรีเนาะ ตราดนะคะ กาญจนบุรี เด็กๆจะสังเกตว่า ถ้าเด็กๆไปเที่ยวจังหวัดจันทร์ตราดหรือกาญจนบุรีเนี่ยจะมีโรงงานที่เขาทำพวกนี้โดยตรงนะคะเกี่ยวกับการเจียระไนพลอยโดยตรงนะคะแล้วก็หาซื้อได้ในราคาที่ถูกลงมาหน่อยนะคะและ หรืออีกอันนึงนะคะก็จะเป็นแร่ที่มาจากคอร์สนะคะเราก็จะพบได้ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะพิจิตรนะคะเลยสุราษฎร์ธานีเช่น แอเมทินนะคะคือพลอยสีดอกตะแบกหรือดอกสีม่วงใสนะคะหรือว่าโอปอนะคะก็คือแร่ที่มีน้ำปนอยู่ในเนื้อนะคะมีสมบัติเล่นสีเป็นสีเหลือบสีต่างๆนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะงานวันนี้ของเด็กๆนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปงานอันนี้นะคะคุณครูเอา แหล่งแร่ที่เราควรรู้นะคะแล้วก็สามารถสืบหาข้อมูลได้นะคะครูมาจากเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรธรณีนะคะเด็กๆ search ดูได้เลยนะคะเปิด Google Search ได้เลยมันก็จะมีเกี่ยวกับแผนที่ของแร่นะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยนะคะแล้วก็เขาก็จะเจาะเป็นกลุ่มของจังหวัดไปด้วยว่าแต่ละจังหวัดมีทรัพยากรแร่อะไรอยู่มากน้อยแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับแร่เกือบทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสมบัติของแร่เป็นประเภทของแร่เด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะและงานวันนี้ค่ะเด็กๆค่ะครูอยากให้เด็กๆนะคะอัดคลิปวิดีโอไม่เกิน3นาทีค่ะบอกแหล่งแร่ที่พบในท้องถิ่นนะคะในจังหวัดหรือภูมิภาคที่นักเรียนอาศัยอยู่นะคะพร้อมกับยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากแร่ให้ครูค่ะงานนี้นะคะ10คะแนนนะคะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะ ไปส่งไว้ใต้คอมเมนต์ของวันนี้นะคะ โอเควันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ